ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับสู่บทเรียนสั้นหนังสือ1ทิโมธีวันนี้เรามาถึงบทที่4 episode 2นะครับ ใน episode แรกนั้นผมนำพี่น้องให้คิดถึงในบทที่4ข้อที่11 12ว่าทิโมธีจะต้องเป็นผู้ที่สอนพระคำของพระเจ้าและตัวของทิโมธีเองจะต้องมีชีวิตที่เป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรนะครับ ในข้อที่11เปาโลสั่งทิโมธีว่าจงสั่งและสอนสิ่งเหล่านี้อย่าให้ใครหมิ่นประมาทความอ่อนวัยของท่าน แต่ให้เป็นแบบแก่บรรดาผู้ที่เชื่อทั้งในด้านวาจาการประพฤติทั้งในด้านความรักความเชื่อและความบริสุทธิ์ ในม้วนก่อนนั้นผมนำพี่น้องให้คิดถึงเรื่องนี้ที่เป็นเป้าหมายของทิโมธีที่เปาโลกำชับเพราะงานของทิโมธีไม่ใช่งานที่สะดวกสบายนะครับ ทิโมธีจะต้องสอนพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรที่เต็มไปด้วยวัยวุฒิต่างๆที่เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่เมืองเอเฟซัส ดังนั้น ม้วนที่แล้วผมนำพี่น้องว่าความรู้ในพระคำของพระเจ้าก็ชนิดหนึ่ง แต่ชีวิตที่สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองรู้ จะส่งผลทำให้พระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจทำงานในตัวของมนุษย์ แต่ก่อนที่เราจะ มีอิทธิพลในทางที่ดีกับคนอื่น เป็นแบบกับคนอื่นทิโมธีจะต้องฝึกฝนตัวเองในด้านต่างๆนะครับและผมนำให้พี่น้องเข้าใจว่าการเป็นแบบของทิโมธีนี้คือเป็นทั้งชีวิตของทิโมธีเลยคำพูดการกระทำความรักความเชื่อความบริสุทธิ์นี่คือชีวิตทั้งหมดของผู้รับใช้ ดังนั้นไม่ง่ายนะครับที่ทิโมธีจะทำงาน ต่อหน้าพี่น้องและเป็นประโยชน์ในการ เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เมืองเอเฟซัส วันนี้ผมจะพูดถึงวิธีนะครับวิธีที่จะทำให้ทิโมธีเป็นผู้ที่สามารถเกิดผลดีในทางของพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเองแต่เกิดจากการที่คนคนนั้นมีความตั้งใจที่จะฝึกฝนตัวเองที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า พี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่าชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยตลอดเวลาเขาจะต้องเป็นตัวอย่าง ที่ดีให้กับพี่น้อง มากไปกว่านั้น ตัวของเขาเองจะต้องมีวินัยในการที่จะฝึกฝนตัว ในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าด้วย นำพี่น้องนะครับวันนี้เริ่มต้นในข้อที่13จงอุทิศเวลาให้กับการอ่านพระคัมภีร์ในที่ประชุม ให้กับการเทศนาและสั่งสอนจนกว่าข้าพเจ้าจะมา อย่าละเลยของประทานที่มีอยู่ในตัวท่านซึ่งประทานแก่ท่านตามคำเผยพระวจนะ เมื่อคณะผู้ปกครองวางมือบนตัวท่าน จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้และทุ่มเทตัวเองให้กับหน้าที่ดังกล่าว เพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าของท่าน จงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน จงประพฤติสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอเพราะเมื่อทำอย่างนี้แล้วท่านจะสามารถช่วยตัวท่านและทุกคนที่ฟังท่านให้รอดได้ พี่น้องที่รักครับเราจะพบว่านี่คือสิ่งที่เปาโลกำชับกับทิโมธี เรามาดูประการที่สองที่ผมพูดถึง ประการที่สองก็คือว่าเอาใจใส่ชีวิตของตนเจริญในพระคำของพระเจ้า คำว่าอุทิศตัวหรือเอาใจใส่นะครับคำนี้มาจากคำว่า prosecho ในภาษากรีก เป็น tense ที่มีความหมายถึงการกระทำต่อเนื่องสม่ำเสมอ เป็นคำสั่ง เหตุฉะนั้นเนี่ยทิโมธีจะต้องอุทิศตนนะครับขมักเขม้นพจนานุกรมแปลคำว่า prosecho ว่าขมักเขม้นเอาใจใส่ เอาใจใส่ตลอดเวลาเอาใจใส่กับอะไรครับชีวิตของตัวเอง อุทิศตัวทั้งหมดในการที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า นี่เรากำลังพูดถึงผู้ที่ตั้งใจนะครับที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า แทบจะ ทุกเวลาในชีวิตของเขาคือการอุทิศตัวในการพัฒนาตัวเอง เปาโลเสนอให้ทิโมธี พัฒนาตัวเองโดยมีขั้นตอนต่างๆเริ่มต้น โดยการอ่านหนังสือ ในที่ชุมนุมชน พี่น้องครับในสมัยนั้นเนี่ย ถ้าเราจะพูดในสมัยของพระคัมภีร์ชาวยิวไม่มีพระคัมภีร์ที่เขาถือส่วนตัวเหมือนกับเราตอนนี้ ก่อนที่คนเหล่านั้นจะมีโอกาสได้ฟังพระคำของพระเจ้าพวกเขาต้องเข้าไปในธรรมศาลา และจะต้องไปฟังพระวจนะของพระเจ้าในทุกๆวันเสาร์ที่เรารู้ว่าเป็นวันสะบาโต การอ่านหนังสือในที่ชุมชนกำลังพูดถึงการเรียนรู้ของคนในสมัยนั้น แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่พี่น้องครับ ทิโมธีสามารถที่จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีได้เมื่อตัวของทิโมธีเองเห็นความสำคัญของพระคำของพระเจ้า ดังนั้น นักเทศหรือผู้รับใช้พระเจ้านะครับที่สำคัญสิ่งที่เขาจะต้องอุทิศตัวก็คือการอยู่กับพระคำของพระเจ้า ในหนังสือ2ทิโมธีนะครับบทที่3เราจะพบว่าเมื่อเปาโลเขียน2ทิโมธีไปถึงทิโมธี เป็นจดหมายฉบับสุดท้ายในชีวิตของเปาโล เปาโลพูดถึงทิโมธีในข้อที่14จนถึงข้อที่15เปาโลบอกกับทิโมธีแบบนี้ว่า แต่ท่านจงดำเนินต่อไปในสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วและเชื่ออย่างมั่นคง และท่านก็รู้ว่าท่านเรียนมาจากใคร และตั้งแต่เด็กมาแล้วท่านก็รู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสามารถให้ปัญญาแก่ท่านในเรื่องความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ จากสองข้อนี้เราจะพบว่าทิโมธีได้รู้จักพระคำของพระเจ้าตั้งแต่เป็นเด็กมา อย่าลืมนะครับคุณแม่ของทิโมธีและคุณยายของทิโมธีเป็นชาวยิว แต่พ่อของทิโมธีเป็นชาวกรีกเราพบในกิจการบทที่16นะครับประวัติของทิโมธีข้อ1จนถึงข้อที่4ดังนั้นทิโมธีก่อนที่จะเป็นผู้รับใช้ที่มีประสิทธิภาพได้ทิโมธีจะต้องมีวินัยที่จะอ่านหนังสืออ่านพระคำของพระเจ้านะครับอุทิศตัวทั้งหมดอยู่กับพระวจนะ สิ่งที่สอง การอ่านอย่างเดียวไม่พอ ทิโมธีจะต้องเตือนสติและสั่งสอน ในฉบับแปลใหม่ที่เราอ่านเมื่อกี้ฉบับมาตรฐานนะครับใช้คำว่าเทศนาและสั่งสอน เมื่อศึกษาพระคำของพระเจ้าแล้วหน้าที่หลักของทิโมธีก็คือสอนพระคำของพระเจ้า บทบาทที่ชัดเจนของทิโมธีที่เมืองเอเฟซัส ถ้าพี่น้องจำได้ในบทที่1ข้อที่3เปาโลได้ส่งทิโมธีมาไว้ที่เมืองเอเฟซัสเพื่อที่จะกำชับไม่ให้บางคนสอนแปลกออกไป ดังนั้นงานหลักของเขานะครับก็คือการอยู่กับพระคำการสอนพระคำของพระเจ้ากับพี่น้อง ดังนั้นอีกครั้งหนึ่งพี่น้องทิโมธีจะต้องฝังตัวกับสิ่งเหล่านี้ ในฉบับ 1940 นะครับแปลคำนี้ว่าจงฝังตัวเอง ในข้อที่ 15 คำนี้มีความหมายว่าปลูก หรือปฏิบัติ หรือใคร่ครวญ ในพจนานุกรมนะครับ เมเลทาโอคำนี้นะครับเมเลทาโอ มีความหมายถึงการใคร่ครวญการปฏิบัติการปลูก ใช้ชีวิตของตัวเองใคร่ครวญกับสิ่งเหล่านี้ ในข้อที่ 15 นะครับ เปาโลบอกว่าจงฝังตัวของท่านจงใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้ อยู่กับพระวจนะของพระเจ้าจุดประสงค์คืออะไร ในข้อนั้นบอกว่า เพื่อความเจริญขึ้นของทิโมธีจะได้ปรากฏแก่คนทั้งปวง กำลังหมายถึงอะไร ภาคปฏิบัติของทิโมธี เหมือนที่ผมกล่าวไว้ในม้วนก่อนนะครับความรู้ก็เป็นอย่างหนึ่ง การประพฤติก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้าการประพฤติสอดคล้องกับสิ่งที่สอน สิ่งนั้นจะนำมาซึ่งอิทธิพลในทางที่ดี ของพระวจนะของพระเจ้าต่อผู้ที่ฟัง แน่นอนนะครับว่าการเจริญขึ้นของทิโมธีจะเป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องในทางที่ดี ดังนั้นเมื่อทิโมธีเจริญขึ้นท่านก็สามารถที่จะสอนพระคำของพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง หรือถ้าจะพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือว่าพูดได้เต็มปาก เพราะชีวิตที่สอดคล้องกับสิ่งที่สอน แน่นอนนะครับเมื่อเราพูดอีกแง่หนึ่งก็คือว่า สิ่งที่อาจจะแย่ก็คือว่าการสอนสิ่งที่ถูกแต่การประพฤติในสิ่งที่ผิด ถ้าเราสอนสิ่งที่ถูกต้องแต่ชีวิตของเราสวนทางกับสิ่งที่เราสอน อันนี้ครับเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งการหลู่เกียรติในพระคำของพระเจ้า สำหรับคนที่เห็นชีวิตของผู้ที่สอน ในโรมบทที่2ในข้อที่24เปาโลได้ตำหนิชาวยิวในหนังสือโรมนั้นนะครับบอกว่าคนต่างชาติดูถูก พระเจ้าก็เพราะการประพฤติของท่านทั้งหลาย เหตุฉะนั้นทิโมธีจะต้องเอาใจใส่ ในพระคำของพระเจ้าและตัวของทิโมธีเองจะต้องอ่านหนังสือขมักเขม้นในการศึกษาฝังตัวเองไว้กับการเทศนาในการสอนพี่น้อง เพื่อความเจริญของทิโมธีจะปรากฏต่อหน้าคนอื่น นี่น่าคิดมากนะครับเกี่ยวกับพระคำของพระเจ้าที่เราเห็นในเรื่องนี้ ความจำเริญปรากฏแจ้งในข้อที่15คำว่าความจำเริญ คำนี้มีความหมาย ในภาษาเดิมมีความหมายว่าการเฉิดฉายพี่น้องลองคิดถึงภาพที่แสงที่มันสว่าง มาจากคำว่าฟาเนโรสนะครับในภาษาเดิม ฟาเนโรสคำนี้มีความหมายถึงการเฉิดฉายคนอื่นเห็นได้ชัดเจน แน่นอนนะครับคำนี้กำลังย้ำถึงการประพฤติของผู้ที่สอน ชีวิตที่ดี ที่คนอื่นเห็นได้ในทุกด้านของชีวิต นั่นเป็นเหตุผลที่บางครั้งนะครับมีคนบอกว่าชีวิตของนักเทศน์ชีวิตของผู้รับใช้เปรียบเหมือนกับตู้กระจกนะครับตู้ปลา ที่คนอื่นเห็นได้ในทุกมุมของชีวิต เปาโลเตือนทิโมธีว่าจงระวัง ในข้อที่16 1 ทิโมธีบทที่4ข้อที่16จงระวังตัวของท่านและคำสอนของท่านให้ดี คำว่าระวัง เอเพโคในภาษาเดิม เอเพโคคำนี้ พจนานุกรมแปลว่าการสังเกต การเอาใจใส่อย่างดี เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เฝ้าระวังใคร เฝ้าระวังตัวเองครับ เมื่อพยายามพัฒนาตัวเอง ผมเขียนไว้ที่นี่ ใครก็ตามที่พยายามพัฒนาตัวเองให้เจริญขึ้น ก็จะไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งเรื่องธุระ ของคนอื่น เราต้องยอมรับนะครับว่า เมื่อเรามีเวลาว่างมากจนเกินไปเนี่ย เรามักจะคิดเรื่องอื่น ยกเว้นเรื่องของตัวเอง ดังนั้นอยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องที่ปรารถนาที่จะเป็นผู้รับใช้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยใช้สิ่งที่เปาโลเตือนทิโมธี ฝังความคิดของเราตั้งใจสังเกต เอาใจใส่ชีวิตของตัวเองให้ดี เพื่อ การเจริญของเราจะปรากฏต่อหน้าคนอื่น ดังนั้นอยากจะสรุปนะครับในเนื้อเรื่องที่เราพูดถึงที่นี่ สิ่งแรกครับ ชีวิตของผู้รับใช้เนี่ยหรือนักเทศแบบทิโมธี จำเป็นจะต้องสอนพระคำของพระเจ้าและกำชับพี่น้อง คำว่ากำชับเป็นคำเดียวกันกับคำว่าบัญชาสั่ง ด้วยพระวจนะของพระเจ้า 2. ก่อนที่จะสั่งหรือบัญชา พระคำของพระเจ้าตัวของผู้สอนเองจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ที่สอนได้ด้วย และสิ่งที่3ครับ ผู้รับใช้จะต้องระมัดระวังชีวิตของตัวเองในทุกๆด้าน ก่อนที่จะสอนคนอื่น ต้องให้พระคำของพระเจ้าตักเตือนตนเองให้ได้ก่อน อบรมตัวเองให้ได้ก่อน เพื่อจะสามารถที่จะทำให้พระคำของพระเจ้ามีประสิทธิภาพมากที่สุด และสิ่งสุดท้ายครับสิ่งที่4คำสอนที่ปราศจากแบบอย่างที่มองเห็นได้จริง เป็นแต่เพียงความรู้เท่านั้น แต่ความรู้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง อย่าลืมวลีที่ เราคุ้นเคยนะครับการกระทำก็ดังกว่าคำพูดเสมอ เช่นเดียวกันกับการสอนการเทศนา การกระทำของผู้สอนก็จะดังกว่าสิ่งที่เขาสอน ดังนั้น หนังสือ1ทิโมธีในบทที่4ตั้งแต่ข้อที่11จนถึงข้อที่16จึงเป็นบทที่สำคัญในชีวิตของการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอย่างทิโมธี พี่น้องครับขอให้พวกเราทุกคนพยายามพัฒนาตัวเองเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าจะใช้การได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราที่เป็นผู้ชายที่ยืนขึ้นพูดหรือสอนพระคำของพระเจ้า ให้พระคำของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราให้มากเอาใจใส่ในการศึกษาและพัฒนาความคิดการกระทำของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่สอน เมื่อเราทำแบบนั้นได้พระคำของพระเจ้าจะมีผลต่อพี่น้องที่ฟังเราในหมู่ประชุมของพระเจ้าในทุกๆที่ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับที่มีโอกาสได้ฟังพระคำของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ ขอบคุณมากครับ